การเดินทางในเมืองอิสตันบูลครั้งนี้ไม่ได้มีแค่มุมมองที่เราคุ้นตา นอกจากสีสันของถนนที่คึกคัก
เนื้อดีสุดตั้งแต่กินไอศกรีมตุรกีมานะ ต้องลองนะ
และรสชาติความอร่อยของไอศกรีมตุรกีแล้ว เรายังได้เห็นความงดงามของสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าค้นหา แต่ทุกการเดินทางก็มีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเสมอ บางครั้งก็เป็นบทเรียนที่ทำให้เราใจหายวาบ
ระวังระวังกันนิดนึง
และหันมาบอกตัวเองว่าต้องระวังตัวให้มากกว่านี้
เมื่อบาจากเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีครับ ตอนนี้ก็เรากำลังเดินหาอะไรกินนะ วันนี้รู้สึกว่าสายมากๆนะ เกือบเที่ยงแล้วก็ เดี๋ยวก็จะเดินไปเรื่อยๆมองหาอะไรกินนะ แต่ว่าอยากจะกินไอศครีมร้านเมื่อคืนน่ะ อยู่ข้างหน้านี้เลยนะ ใกล้ห้องพักเรามาก Hello. And is it blackberry? Yeah, blackberry and wait, wait, wait. You have chocolate? I need chocolate and vanilla. Yeah. Can I pay by card?
Pay here, please.
Yeah. โอเคนะทุกคนตอนแรกก็คิดว่าจะกินข้าวกินอะไรก่อนแต่ว่าสรุปก็ได้ไอศครีมนะ อร่อยมาก เหมือนทำจากนมวัวแท้ๆเลยนะ เนี่ยวานิลาข้างบนเนี่ยก็คืออร่อยมากเราสั่งเป็นวานิลาช็อกโกแลตแล้วก็แบล็คเบอร์รี่มานะ คือเนื้อมันจะแบบแน่นๆนะทุกคนเนื้อเนียนแล้วก็เนื้อแน่นมากนะไอศครีมตุรกีนี่ถือว่า ต้องลองนะทุกคน เนื้อดีสุดตั้งแต่กินไอศครีมตุรกีมานะ กินทั้งพ่อค้าแกล้งกินทั้ง ไอศครีมด้านหลังมัสยิดที่เราไปถ่ายรูปรู้สึกว่าเนื้อดีแล้วก็ละมุนสุดละอันนี้คือ210 ลีรานะทุกคน ด้านล่างก็เป็นเนื้อเต็มนะทุกคนไม่โพร่งนะ ยังเต็มอยู่เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน İstiklal นะทุกคนก็เป็นถนนใหญ่ถนนหนึ่งแหละ คือมันดูไม่ค่อยจะเหมือนถนนเท่าไหร่เพราะว่าคนเดินเยอะนะ ตรงนี้เป็นย่านแบบ เรียกได้ว่าย่านที่ถ้าใครมาที่ตุรกีนะก็จะต้องแวะมาให้ได้ แล้วก็ย่านนี้ก็ที่ทุกคนรู้จักคือเป็นย่านที่ มี รถแทรมแดงนะ เนี่ยมาพอดีเลย ก็ ใครมาก็จะต้องมาลองแทรมสักครั้งหนึ่งนะครับ คือเป็นแทรมในตำนานเลยทุกคนก็เราได้ลองไปแล้วนะคลิปก่อนๆ แล้วก็ นี่ รู้สึกว่าอันนี้มันน่ากินอะ ถ่ายรูปไปก่อน พูดภาษาเขาไม่ค่อยได้ เราพูดภาษาเขาไม่ได้ เขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็ใช้วิธีการถ่ายรูปแล้วก็เอาให้เขาดูเอานะว่าอยากกินอะไร ดูในเมนูมันไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่อะทุกคน เพราะว่าส่วนเมนูส่วนใหญ่ก็จะไม่มีรูปเนาะ มีรูปแค่นิดๆหน่อยๆ บางอย่าง อันนี้ same dish
One of these.
One and choose it อันนี้ the Sprite.
Sprite.
Yeah. เหมือนกับหน้าร้านนะ เป็น เนี่ย อันเนี้ย มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็เดี๋ยวลองแปลดูนะ เป็นสลัดไก่ซอสบาร์บีคิวบวกพาสต้านะ ก็ลองแปลดูนะทุกคนก็นั่นแหละครับ คือข้อดีของการเที่ยวในยุคหลังๆนี้ คือเราไม่ต้องมางมโข่ง เราไม่ต้องมา งงว่าอะไรเป็นอะไรยังไงนะ แล้วก็ตอนนี้คือเรามี Gemini มันก็เป็นตัวช่วยคล้ายๆกับ ChatGPT นั่นแหละครับ แต่ว่าประเด็นคือฟรี ใช้ในการวางแผน วาง plan เที่ยว แต่ว่าเราไม่ได้วาง plan แบบเป๊ะๆขนาดนั้น คือเราแค่ถามว่ามีสถานที่ไหนน่าไป มีอะไรน่าทำอะไรประมาณนี้ อาหารอะไรน่าลอง แต่ก็เราก็ไม่ได้ทำตามเนาะ อย่างที่เห็นคือเราอยากจะไปไหนก็ไป แค่เราดูเป็นแนวๆไว้ เผื่อที่ว่าเรามาเห็นทีหลังว่าตรงนี้มันน่าไป แต่เราไม่ได้ไป เราจะได้ไม่เสียดายเนาะ ก็สำหรับใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนบ่อยๆ ไม่ได้มีงบเที่ยวเยอะก็ ฝากติดตามเราเนาะ เราก็จะไปเที่ยว แล้วก็อยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้นะ เผื่อเรามีโอกาส หรือว่าเป็นสถานที่ที่เราคิดไว้อยากจะไปอยู่แล้ว เราก็จะได้ ไปให้นะครับ เขาน่าจะขึ้นชื่อเรื่องพาสต้านะทุกคน เพราะว่าเมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพาสต้าพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นพาสต้าที่เป็นเส้นสดด้วย เส้นสดก็คือเขาทำกันสดๆ ทำกันไม่ใช่ว่าออเดอร์แล้วค่อยทำนะ แต่ว่าเขาทำที่นี่โดยที่แบบไม่ได้สั่งเส้นพาสต้ามาจากโรงงานอะไรเงี้ย เพราะว่าบางร้านอะเขาจะสั่งเส้นพาสต้าที่เป็น เรียกว่าเส้นแข็งเหมือนกับเราซื้อมาม่าแล้วก็เอามาต้มอีกทีนึง ตอนนี้เมนูที่เราสั่งมาแล้วก็จะเป็นอันนี้แหละที่ให้ดูเมื่อกี้แล้วก็ เป็นน้ำสไปรท์นะแล้วก็เครื่องปรุงที่นี่นะคะก็จะเป็นอันนี้เป็นพริกไทยนะก็หมุนหมุนหมุนเอาแล้วเกลือนะก็ คว่ำแล้วก็หมุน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  พวกซอสพริกซอสมะเขือเทศอะไรนิดหน่อยนะคืออยู่ที่นี่คือสามารถปรุงได้นะเหมือนพิซซ่าเหมือนอะไรเงี้ยคือสามารถใส่ซอสใส่อะไรได้เลยไม่ได้เหมือนฝั่งยุโรปจ๋าที่ไม่สามารถที่จะปรุงได้นะเพราะว่ามันดูเหมือนเป็นการ เรียกว่าลบหลู่เชฟเพราะว่า เหมือนกับว่าเชฟเหมือน กับเป็นการบอกว่าเชฟทำมาไม่อร่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องปรุงอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เนี้ยคือปรุงได้นะ อันนี้อร่อยนะทุกคน รสชาติ คล้ายๆกับกะเพรานิดหน่อยแต่ว่าไม่มีกลิ่นกะเพรา คล้ายมาก คล้ายๆกะเพราไก่อะทุกคน ตัวพาสต้าที่นึกไม่ออกนะว่าเหมือนอะไรแต่ว่าผัดนี่เหมือนกะเพรามาก แต่ว่าผักไม่ค่อยอร่อยนะ มันเป็นแบบผักดองอะทุกคน เหมือนดองเปรี้ยวอะ มันเปรี้ยวแบบ เอ๊ะ ไม่ใช่ผักดอง มันคือผักธรรมดานี่แหละที่บีบมะนาวบีบเลมอนใส่ข้างบน เปรี้ยวมาก โดยรวมก็ถือว่าโอเคทุกคน เมนูนี้ทำให้นึกถึงความเป็นไทยอยู่เล็กน้อย <laughs> ร้านนี้เมนูใช้ได้ <laughs> มันคล้ายๆกับกะเพราอยู่นะเมนูเนี้ยรสชาติถือว่าโอเคแต่ว่าไอ้ผักที่เขาให้มามันบีบมะนาวใส่แล้วแบบ ไม่รู้มะนาวหรือว่าเลมอนนะแต่ว่ามันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวปรี๊ดมากปรี๊ดถึงใจมากก็เลยแบบ กินไม่หมดแค่ผักอย่างเดียวเนาะปกติชอบกินผักอยู่ บรรยากาศแบบว่า ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ามัสยิดแกรนชามลีจานะฮะ ถ้ามาที่ตุรกีที่อิสตันบูลก็ต้องนึกถึงมัสยิดโตมานแบบยุคสมัยของบาเซนไทน์ใช่ไหม ทุกคนก็อาจจะนึกถึง มัสยิดบลูมอส มัสยิดฮายาโซเฟีย แต่ว่ามัสยิดนี้เป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในตุรกีนะทุกคน นี่ตั้งแต่ที่เราพูดมาคือเราสีน้ำเงินฮายาโซเฟียอะไรตั้งอยู่ฝั่งยุโรปหมดเลย แต่ว่าอันนี้คือตั้งอยู่ฝั่งเอเชียนะทุกคน เมื่อกี้คือต่อรถมานานมากต่อรถเป็นชั่วโมงอะตั้งอยู่บนยอดเขาเลยนะทุกคนสูงมากๆถ้ามาดูฝั่งนี้ก็จะเห็นวิวไกลๆเนาะ ถ้าตรงนี้เหมือนกำลังสร้างรถไฟฟ้าหรือว่าอะไรสักอย่างนะทุกคน เราอยู่ที่เรียกได้ว่าตรงชั้นหนึ่งของมัสยิดมั้งเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็สูงขึ้นไปอีกประมาณ 3-4 ชั้นแล้วก็ด้านล่างก็คือสูงขึ้นไปอีกอะทุกคนชั้นที่เราอยู่เราอาจจะคิดว่าเป็นชั้นหนึ่งแต่พอดูจริงๆเอ้าข้างล่างมันก็มีอีกตอนนี้เราขออนุญาตมาเดินสำรวจก่อนนะทุกคนถือว่าใหญ่จริงๆเท่าที่เห็นนี่คือใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่กว่าบลูมอสใหญ่กว่าฮายาโซเฟียมากๆเลยนะ คือฮายาโซเฟียว่าใหญ่แล้วที่นี่ใหญ่กว่ามากคนมาเยอะอยู่นะทุกคน แต่ก็ ไม่เท่าฮายาโซเฟียเนี่ย ถ้าใครอยากได้ บรรยากาศแบบออตโตมันอยากได้ความเป็นอิสตันบูลแล้วก็อยากได้ความเงียบสงบก็แนะนำให้มาที่นี่นะทุกคน ไอ้ตรงกลางนั้นคืออะไรก็ไม่รู้นะ คือใหญ่มากนะทุกคนใหญ่แบบใหญ่จริงๆแล้วก็ วิวสวยมาก ตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยน่าจะเป็นบันไดลงไปข้างล่างทุกคนฮายาโซเฟียว่าใหญ่แล้วที่นี่ใหญ่กว่าตั้งอยู่ที่สูงกว่าด้วยนะฮายาโซเฟียกับ Blue Mosque ไม่ได้วิวไม่ได้บรรยากาศเหมือนกับอันนี้ตรงนี้คือรับรู้ได้ถึงแรงลมที่ปะทะร่างกายตลอดเวลาเลยนะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกันนะทุกคนเราไม่แน่ใจว่ามันจะอลังการเหมือนกับสถานที่ มัสยิดอื่นๆหรือเปล่านะโอ๊ยหรือว่าเขาปิดไม่ให้เข้าวะ นะฮะก็เหมือนเดิมคือตรงนี้จะเป็นที่เอาน้ำละหมาดนะแล้วก็จะเป็นด้านในจะเป็นหอสวดมนต์ มาดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะทุกคนรู้สึกว่าเหมือนจะมีจุดขายของฝากอีกแล้วก็น่าจะเป็นของฝากแล้วก็เป็นตัว คัมภีร์อัลกุรอานนะประมาณนี้ทุกคนอันนี้คือของฝากแล้วก็จะมีตัวคัมภีร์อัลกุรอานแล้วก็น่าจะเป็นกีตาบมั้ง ทางประตูด้านในคือเข้าในหอสวดมนต์ไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเดินอ้อมไปข้างหน้าอีกทีหนึ่ง ก่อนที่จะเข้ามานะครับก็จะต้องถอดรองเท้าเหมือนกับทุกมัสยิดแล้วก็เพิ่มเติมคือจะต้องเอารองเท้าใส่ถุงเขามีให้นะแล้วก็เอามาไว้ด้านในเหมือนกับมัสยิดอื่นๆนะครับ คือด้านในสวยมากทุกคน มันสวยแบบสวยสีฟ้าสวยเย็นตาสวยสวยท้องฟ้าสวยยังไงอ่ะบอกไม่ถูกมันสวยมากแล้วมันก็ใหญ่ด้วยนะฮะใครมาที่อิสตันบูลคือยอมเสียเวลาต่อรถมานิดนึงเพื่อที่จะมาที่นี่นะฮะคุ้มแน่นอน ใหญ่มาก โอ้โหแล้วก็คือเขาก็จะมีโมเสกที่เป็นแก้วสีฟ้าๆเป็นรูปท้องฟ้านะครับทุกคนรวมถึงโมเสกลายอื่นๆที่เวลามากลางวันน่ะแสงมันก็จะส่องเข้ามาเป็นลายเป็นสีสันสวยมากทุกคน ก็สำหรับการท่องเที่ยวคนเดียวนะฮะเวลาจะมีรูปก็จะต้องมีขาตั้งกล้องก็อาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงคือมันหนักนะฮะแต่ว่าก็ยังดีกว่าการที่ไม่มีรูปภาพเวลาเอาไปลงเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ค่อยอยากจะให้คนอื่นถ่ายให้เท่าไหร่เพราะว่า บางทีมันก็ไม่สวยถูกใจเราเนาะเพราะว่าเคยลองแล้วเนี่ย ถ่ายเองสวยกว่าก็เลยแบบ พกขาตั้งกล้องดีกว่า เพิ่งสังเกตว่าเขาเปิดให้ขึ้นด้านบนได้ด้วยนะดูข้างในแล้วจริงๆมันมี4ชั้นรวมชั้นดาดฟ้า1ชั้นนะก็ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นถึงชั้น3ได้หรือเปล่า ต่อรถบัสมาถึงอีกสถานีหนึ่งนะเพื่อที่จะมากิน อาหารอะไรสักอย่างเดี๋ยวไปดูตอนที่ถึงตอนนู้นเลยแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยบอกก็อันนี้ให้ดูบรรยากาศเนาะ ก็ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกากว่าๆนะพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วจริงๆตรงนี้มันอยู่สูงนะถ้าเกิดว่าอยู่ต่ำกว่านี้ก็น่าจะตกไปแล้วแหละ <laughs> บรรยากาศตรงนี้ก็คือแบบว่า เงียบๆสบายๆเนาะ จะบอกยังไงดีดูเอาแล้วกันเนาะ คือฝั่งนี้เป็นฝั่งเอเชียนะทุกคนคือ อิสตันบูลฝั่งเอเชียแทบทุกที่เลยแทบทุกที่เลยนะคือจะเงียบมากๆมันก็จะไม่ได้วุ่นวายเหมือนกับฝั่งยุโรปเนาะเพราะอย่างที่บอกคือฝั่งนี้มันจะแบ่งเป็น3โซน3โซนไม่ใช่3โซนเรียก3โซนปะวะคือมันจะมี ช่องแคบบอสฟอรัสขวางอยู่ตรงกลางแล้วก็อีกฝั่งมันจะเป็นแม่น้ำอ่ะที่เราให้ดูตรงสะพานกาลาตาก็คือ2ฝั่งก็จะเป็นฝั่งยุโรปแล้วก็อีก1ฝั่งก็จะเป็นฝั่งเอเชีย ก็คือตอนนี้เราอยู่ฝั่งนั้นอีก1ฝั่งเป็นฝั่งที่ใหญ่ที่สุดเนาะฝั่งเอเชียเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งเดียวกับที่อยู่ของปราการกลางน้ำที่เราไปเที่ยววันก่อนนะครับอันนั้นก็อยู่ฝั่งเอเชียเหมือนกันซึ่งตรงนั้นแหละก็น่าจะเป็นเอเชียจุดเดียวที่ว่าคนไปเที่ยวเยอะนะนอกนั้นก็คือคนน้อยหมดเลย <laughs> แล้วก็โดยรวมก็คือฝั่งยุโรปก็จะมีที่เที่ยวเยอะกว่าฝั่งเอเชียนะครับทุกคน ที่เที่ยวเยอะกว่าที่เที่ยวแต่ละที่ก็จะอาจจะใหญ่กว่าแล้วก็การเดินทางอะไรมันก็จะง่ายกว่าสะดวกกว่า พวกรถเมล์อะไรเงี้ยเราไม่ต้องรอเวลาเยอะเลยนะ แต่ว่าพอมาฝั่งเอเชียเนี่ยรถเมล์เรารอเวลาเยอะมากพวกรถไฟฟ้าเงี้ยฝั่งนี้มันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันก็จะมีเยอะแค่ฝั่งยุโรปนะครับ นี่นะทุกคนมันก็จะมีเนี่ย ร้านอาหารร้านเคบับอันนี้น่าจะเป็นเคบับนะใช่แล้วก็ร้านไอศครีมนะก็มันก็จะซ่อนอยู่ ตามซอกเล็กๆต่างๆจริงๆร้านนี้ก็ใหญ่อยู่นะแต่ว่าพวกร้านเล็กๆอ่ะมันก็มีนะทุกคนคือข้อดีของการกินร้านเล็กๆแล้วก็กินในสถานที่ที่มันคนไม่เยอะก็คือ ราคามันจะไม่แพงนะราคามันจะถือว่าโอเคบางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกขนาดนั้นแต่ว่ามันก็โอเคกว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนาะอย่างเช่น ตอนที่เรากินบักลาวาเอ้ยไม่ใช่บักลาวาสิ อะไรอะขนมหวานกลมๆอะครับที่เป็นทอดในน้ำผึ้งน้ำมันเอ้ยไม่ใช่น้ำมันน้ำ เรียกว่าน้ำเปล่าเอ้ยน้ำเชื่อม ทอดในน้ำเชื่อมนั่นอะตอนที่เรากินที่อังการาตรงนั้นมันไม่ใช่เขตท่องเที่ยวแล้วก็คนมันไม่ได้เยอะมากราคา30ได้เยอะกว่าที่อิสตันบูลอีกแต่ที่อิสตันบูลได้น้อยกว่าที่อังการาราคา60คือแบบต่างกันเท่าตัวแถมได้น้อยกว่าคิดดู คนอันนี้คือร้านที่เราจะมาวันนี้ ใบชาต้มอ่ะ ก็เลย กลิ่นโอเคเลยนะทุกคนอันนี้ เป็นเมนู โรลแซลมอน ถามก่อนว่ากินหมดไหม เดี๋ยวนะที่จริงอันนี้อย่างเดียวก็คืออิ่มแล้วนะ ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับเนาะเพราะว่าเราลืมไปเลยว่าโรงแรมมันไม่ใช่คีย์การ์ดเรา นึกออกไหม คือโรงแรมมันให้มาแค่กุญแจห้องแล้วกุญแจหน้าโรงแรมมันก็จะมี อีกกุญแจหนึ่งซึ่งกุญแจนั้นเราไม่มีแล้วก็คีย์การ์ดเราก็ไม่มีด้วยฝั่งนี้ฝั่งเอเชียแต่ว่าเราพักอยู่ฝั่งยุโรปนะก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงพอดี ไม่รวมระยะเวลาในการรอรถนะ คือเงียบมากนะทุกคนคนละเรื่องกับฝั่งยุโรปเลย ฝั่งยุโรปอะต่อให้เป็นชุมชนเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่เงียบนะ เราไม่แน่ใจนะว่าป่านนี้คือรถมันจะมาถี่แค่ไหนก็ต้องมารีบนั่งรอก่อน ไปขึ้นรถไฟฟ้าดีกว่าเพราะว่าถ้ารอรถเมล์ป่านนี้มันก็มีแหละแต่ว่ามันน่าจะรอนานแล้วก็เสียเวลาต่อรถเท่าๆกัน เกิดว่าเราใช้บัตรอิสตันบูลคาร์ดอ่ะ1รอบ1เที่ยว เราจะจ่ายแค่ประมาณ26บาทแต่ถ้าเป็นบัตรอื่นๆเอามาแตะจ่ายได้เหมือนกันแต่ว่าจะเสียประมาณ40บาท มีเรื่องจะเล่าอีกแล้วนะทุกคนคือ ก่อนหน้านี้คือบัตรอิสตันบูลคาร์ดมันหายใช่ไหมล่ะเราก็เลยใช้บัตรเครดิตของเราในการแตะตลอดแล้วก็วันนี้จะเข้า รถไฟฟ้ากลับมาที่ห้องนี่แหละก็ สรุปก็คือมันใช้บัตรอื่นแตะไม่ได้ก็งงสรุปอะไรแตะได้อะไรแตะไม่ได้ไม่รู้นะก็เลยแบบตัดสินใจซื้อบัตรอิสตันบูลการ์ดอีกสักรอบก็แล้วกันก็เลยซื้อมาแล้วก็เติมเงินไปนะแล้วมันเหลืออยู่แค่70แล้วพอหลังต่อตอนนี้มันก็เหลืออยู่20กว่าบาท20กว่าลีราก็เลยแบบจะเติมพอจะเติมปุ๊บมีคนนึงเราก็งงๆเอ๊ะมันไม่ขึ้นปุ่มแปลภาษาไงเพราะว่ามันจะต้องกดแปลภาษาก่อนนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ถึงจะค่อยทาบบัตรแต่เราทาบบัตรไปก่อนแล้วก็เลย มีคนนึงผู้ชายเราถ่ายรูปติดไว้ด้วย เขาก็เข้ามาปุ๊บมาแตะแตะให้ทำให้บอกให้กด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 อะไรเงี้ยก็โอเคเขาก็หยิบบัตรขึ้นมาให้เราเราก็ยังไม่ได้อะไรมากแต่ว่าพอหลังก็เห็นเขาท่าทางแปลกๆทำท่าทีแปลกๆเราก็เลยลองใช้บัตรเราไปแตะในตู้ข้างๆแล้วเขาก็มาเห็นเขามาเห็นปุ๊บก็ทำหน้าเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กเสร็จแล้วก็ดึงบัตรเราไปแล้วก็ชักเงินที่เขาเอง200แล้วก็เสียบเข้าไปแสดงว่าตอนนั้นน่ะเงินมันยังไม่เข้าแล้วพอเงินไม่เข้าปุ๊บเขาดึงบัตรออกปุ๊บพอดึงบัตรออกแล้วเงินมันก็เด้งกลับแล้วเราก็ไม่ทันได้เห็นว่าเขาเอาเงินเราที่เด้งกลับนั่นแหละไปสรุปเงินก็ไม่เข้าเราแต่ว่าโชคดีที่ว่าเราค้านซะก่อนเขาก็เลย นั่นแหละ เนาะก็ใครที่มาก็ระวังให้ดีๆนะทุกคนเรา ไม่สามารถเอารูปเขาขึ้นให้ได้เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะผิดอะไรหรือเปล่าเนาะก็สำหรับใครที่มาเที่ยวอิสตันบูลก็ระวังระวังกันนิดนึงนะเพราะว่าเท่าที่รู้คือเคยมีคนอื่นโดนหลอกไปแล้วเหมือนกัน นะเพราะว่า ดูช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะเขามาเที่ยวที่นี่ก่อนเราก็คือโดนไปเหมือนกันแล้วเราก็ลืมเราก็ชะล่าใจเนาะก็เลยแบบกลายเป็นว่า แต่ก็ยังโชคดีที่ว่าทัน ไม่งั้นก็คืออาจจะเสียไปเลย200นะก็ประมาณนั้นนะทุกคนตอนนี้มาถึงรถไฟฟ้าสถานีสุดท้ายแล้วแล้วก็เดี๋ยวเดินอีกแป๊บหนึ่งประมาณ5นาทีก็ถึงห้องนอนนะห้องนอนเราอยู่ใกล้ๆกับตรงถนนที่มีแทรมเลยนะครับก็ มัน จ่ายแพงกว่าอยู่ข้างนอกนิดหน่อยแต่ว่าเราสะดวกเรื่องเวลาเดินทางเวลาไปไหนอ่ะคือออกมาข้างหน้ามันก็คือ สามารถกินได้เลยนะ ทุกคนเรามาเจอเหมียวน้อยตัวนี้อีกรอบนะก็ เขาคิดว่าเหมียวนี้เป็นของเราซะแล้ว <laughs> ก็เนี่ยเมื่อกี้ ตรงนี้เป็นสถานีแทรมนะน้องอยู่ตรงนี้ทุกวันเลยเรามาก็เจอน้องทุกวันเลยนะเป็นสถานีที่2นับจากท้ายนะนับจากฝั่งตรงข้ามกับ ทักซิมอ่ะก็ถ้าเกิดอยากเจอน้องใครมาอยากเจอน้องก็ มาได้นะฝากเอาขนมฝากเอาอะไรให้น้องด้วยนะ เนี่ยน่ารักมากเลยคือนี่ น้องน่าจะหนาวนะทุกคนก็คือพอเรามาเรามานั่งปุ๊บน้องก็คือขึ้นมาเลยน่าจะจำได้เมื่อวานก็ขึ้นเหมือนกันนะ น่ารักมาก เหมียวน้อยประจำสถานีแทรมนะ ทุกคนเราอยากเอาน้องกลับบ้านมากเลยอะ <laughs> แต่ว่าก็คงจะ ได้เนาะ เนี่ยน่าเอ็นดูมากน่าจะหนาวด้วยเนี่ย เนี่ยดูดิ อยากเอากลับบ้านมากเลยอะ แต่ว่าไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวเราก็ จะต้องไปแล้วนะ เดี๋ยวก็จะต้องไปแล้ว น่ารักมากเลยเนี่ยดู ตั้งแต่ที่เจอมาก็คือตัวนี้แหละ friendly กับเราที่สุดแล้วแล้วก็ น่ารักด้วย น้องแมวส้มตัวอ้วนๆ ก็ วันนี้ก็คงเป็นวันสุดท้ายที่ได้เจอกับน้องเนาะแล้วก็ เป็นวันสุดท้ายรองสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่นี่ด้วย คือหนาวหรือเปล่าก็ดูควันที่ออกจากปากเราแล้วกันนะ <laughs> สงสารน้องมากเลยอ่ะต้องมาอยู่อย่างเงี้ยอยากให้น้องมีเจ้าของให้พาไปอยู่ที่บ้านจัง เฮ้ย ต่อให้แมวที่เป็นแมวจรจัดในตุรกีอ่ะจะ ได้รับการดูแลได้รับการใส่ใจจากคนรอบข้างแค่ไหนแต่มันก็ยังสงสารมันก็ยัง น่าจะได้รับการดูแลดีกว่านี้นะทุกคน คือเนี่ย คือน้องได้รับความรักจากทุกคนนะน้องก็มีอาหารให้กินน้องก็อะไรอย่างเงี้ยคือดูจากตัวอะไรเนี่ยคือไม่อดอยากแน่นอนแต่ว่า ถ้าได้มีใครสักคนมารับดูแลก็ น่าจะดีคือ แล้วก็ผมรู้มาว่าคนไทยที่นี่เยอะเหมือนกันถ้าคนไทยคนไหนอยากรับน้องไปเลี้ยงก็มาเอาได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะ location ที่น้องอยู่ไว้ข้างล่าง ผมจะแปะ location ที่น้องเขาอยู่ไว้ข้างล่างนะครับก็สามารถมารับน้องไปเลี้ยงได้หรือว่าถ้าใครที่มีกำลังทรัพย์ แล้วอยู่ที่ไทยแล้วมาเที่ยวที่นี่แล้วมีกำลังทรัพย์ก็สามารถที่จะ เอาน้องไปเลี้ยงได้เหมือนกันนะเอาไปที่ไทยอะไรเงี้ยนะน่ารักมากเลย น้องนิสัยดีแน่นอน อ่ะไป อ้วนมากเลยทุกคน เราก็เป็นคนรักแมวอยู่แล้วไงทุกคนแล้วพอเจออะไรแบบนี้คือเจอแมวอยู่ข้างถนนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้สงสารอะไรมากแต่พอน้องดีกับเราน้อง ใส่ใจสนใจเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกสงสารมากๆเลยนะ ก็นั่นแหละใครที่สะดวกรับน้องไปเลี้ยงก็สามารถมาเอาได้นะ location อยู่ใต้ description เลย ก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะ แล้วก็หรือไม่ก็ถ้าไม่ได้มารับน้องไปเลี้ยงก็ถ้าใครมาเที่ยวก็สามารถแวะเยี่ยมเยียนเอาอะไรมาให้น้องกินได้นะครับตอนนี้เรากำลังจะถึงที่พักแล้วนะครับก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามขอบคุณสำหรับทุกการ support ทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ทุกการกด Subscribe นะครับยังไงก็ขอบคุณและ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบาย